เมื่อกี้นี้เราทิ้งท้ายว่าจะมีหนึ่งในนี้ที่น่าสงสาร
ครับ
อาจารย์ลิงพูดอย่างนี้ทุกคนโอ้โหอกสั่นขวัญผวาเลยอ่ะ
แต่มันเป็นเรื่องจริง
อ่ะงั้นมาดูกันสิคะว่าเป็นใครแล้วเราจะแก้ไขยังไงมาศึกข้อที่
ได้ สองราศีใดในช่วงนี้จะเป็นหมาหัวเน่า
ขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้พี่ไม่ถามสามเชยเมื่อตะกี้พี่ไม่ถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รัก
พี่ฮั่นน้องเอ้ยพี่ฮั่นพี่อิมอยากดูพี่ฮั่นเต้นอีกอะ
เอาฮั่นกับอเล็กเต้นทั้งสองคนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันได้แบบกระชุ่มกระชวยหน่อย
น้องเขาหมดแรงเหมือนกัน
เออท่านท่านทำให้ดูก่อนแล้ว อะไรอ่ะ
สามสี่
ร้อยหนึ่ง
ท่านี้
ร้อยยืมเงินร้อยหนึ่งเดี๋ยวคืนนะยืมร้อยหนึ่ง
แล้วก็
ต่อไปเป็นท่าท่าแทงสวรรค์
หนึ่งสองสามไป
พี่รู้พี่รู้ว่าพี่รู้ว่าน้องสาวพี่อะรู้สึกยังไง ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นดูอะไรก่อน
หนึ่งสองสามอเล็กมาเอ้ยเอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไปเข้าที่
พอแล้ว
มาที่ไปมาที่มาดู
พอเพื่อเพื่อความตื่นตัว
น้องฮันน้องฮันตอบค่ะน้องฮันตอบว่า
น้องฮัน
ราศีราศีสิงห์อาเล็กเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็ จริงจริง ๆ แล้วผมเดามากกว่าครับผม แต่แต่ผมก็เชื่อว่าเออเขาบอกว่าร้ายไปก่อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะมีดี เพราะว่าเออพอเป็นมาหัวเน่าเนี่ยปุ๊บสักพักคนจะมองเห็น
เห็นไหมพูดเสร็จแล้วแก้ให้เสร็จเลย เออมา
มีอะไรเศร้าเหรอ
ราศีราศีกรกฎเป็นทำไมเป็นพี่ฮายลูก
พี่ฮายครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ฮายเขาป่วยเยอะเยอะมากแล้วก็
ถูกทิ้งเหรอ
ไม่ไม่ทราบค่ะแต่ด้วยความที่
เขาควรจะไป
เขาต้องดูแลบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเขาทำงานอยู่คนเดียว แล้วป่วยแล้วไม่มีใครดูแลเขาด้วยหรือเปล่าบางทีคนที่ยิ้มอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ยิ้มก็ได้ข้างในเราเราเราดูไม่ได้หรอกจากแค่ภายนอก
น้องน้องนี่เป็นเป็นหลานอาจารย์ลักษณ์ได้เลยนะ
เหรอฮะรู้ลึกรู้จริง
น้องมิวตอบว่าราศี ราศีมีนค่ะพี่อิมหนูยังตามพี่อิมใช่ไหมลูก
ทำไมทำไม
เห็นพี่อิมบ่นตั้งแต่อยู่ในห้องแต่งตัวแล้วค่ะ เรื่องความรักของเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นพี่อิมหรือเปล่าใช่แล้วพี่อิมก็ยังไม่ได้ออกด้วยหนูก็เลยต้องเอาพี่อิม
เก็บเกี่ยวเอาจากห้องแต่งตัวก็ตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
พี่ฮาย
พี่ฮายค่ะ
ฟังใช่ไหมฟังมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไม
เพิ่งเขียนตะกี้เลย
ทำไมถึงมาสละตะได้ที่พี่ฮาย
เพราะว่าฟังมาแค่ไม่กี่คนเองแล้วก็มีตัวเลือกน้อยครับ ก็เลย
เชื่อตาม
ห้าสิบห้าสิบอ่ะ
อ๋อส่วนน้องออมค่ะ น้องออมตอบว่า ราศีราศีเมษค่ะพี่จิ๊บเออตอบแต่ละคนล้นๆนะคะ
ก็ก็ที่พี่อิมคุยในห้องแต่งตัวก็คือคุยกับพี่จิ๊บค่ะ คุยเรื่องเดียวกัน
เออคุณสองคนคุยกันรู้เรื่องเหรอฮะ คุณจิ๊บคุณอิมคุณคุยกันรู้เรื่องเหรอฮะ
รู้รู้รู้
เรื่องเดียวกัน
ส่วนพี่อิมค่ะ พี่อิมตอบว่า ราศี
เมษ
ราศีเมษค่ะ
นะฮะ
หนูรู้สึกว่าจิ๊บมาหัวไม่ได้หัวเน่าธรรมดาพี่
ทำไม
หัวเน่าเลย
ทำไม
ทำไมพี่อิมพี่อิมแค้นอะไรเขา
เฮ้ยน้ำตามาแล้วเว้ยน้ำตา
เขาไม่ได้หัวเน่านะ
อ๋อไม่หัวเน่าไม่หัวเน่าไม่หัวเน่าคือหัวเน่าแค่อาทิตย์เดียวแค่นั้นเองอาทิตย์ต่อไปก็ไม่เน่าแล้ว
ทำไมทำไมทำไม
เพราะว่าเขาอกหักกับความรักไงความรักเขาไม่ดีที่ผ่านมา
มาที่เอสเตอร์ดีกว่าเอสเตอร์ตอบว่าราศีราศีสิงห์ค่ะตอบเป็น
น้องอเล็ก
ทำไมลูก
อันนี้ไม่มีหลักการค่ะ
เดาใช่ไหม
เดาล้วนๆค่ะ
เพราะว่าตอบมาทั้งหมดไม่เคยถูกใช่ไหม
ไม่เคยถูก
แต่หนูไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ม้ามารายการเราเจ็ดปีเพิ่งจะถูกไม่กี่ข้อหลังๆนี่แหละลูก
อ่ามาถึงอเล็ก
ค่ะอเล็กตอบว่าราศีราศีสิงห์
เอาอเล็กเอง
เป็นอเล็กเอง
ทำไมครับ
เพราะว่าตอนได้ยินคำถามก็พุ่งหาตัวเองเลยครับเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าทำอะไรก็ผิดไปหมด
ไม่จริง
สงสารไม่เคยว่าตัวเองผิดแม้แต่ครั้งเดียว
เออเอามาพี่ม้า
มาถึงพี่
มามีค่ะ
ดิฉันว่าอันนี้น่าจะ
ราศีราศีกรกฎค่ะพี่ฮายค่ะทำไม
คิดคิดคิดเหมือนโก้ไหมคิดเหมือนโก้ไหม
ไม่ได้หมายถึงไฮแต่หมายถึงว่าราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้รักเนี่ยมันจะ
หลักการเยอะนะหลักการเยอะ
รักอะไร
รักเนี่ยมันกุมจันทร์และในจันทร์เนี่ยมันเป็นกาลกินี
ต้องมีรักกุมจันทร์จันทร์เป็นกาลกินี
เดือนหงายประมาณ
มีเดือนหงาย
อันนี้ไม่ใช่ละเดือนหงายเดือนคว่ำ
ช่วงเดือนหงายพอครบพอครบ
แล้วก็จะเดินคว่ำ
เดือนสิบสอง
ก็จะเป็น
ลอยกระทงไม่เกี่ยว
โอเคพี่ไฮว่าพี่ไฮตอบว่าราศีราศีกรกฎ
ฟังฟังฟังคุณแม่เยอะ แต่ก็แต่ก็รู้สึกช่วงนี้นะคะเพราะว่าทำงานแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอปกลับไปบ้านเราก็บีบแต่แป้นๆไม่มีใครออกมาเปิดประตูให้เลย
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้หายไปไหนหมด
ไปผิดหลังเขาหมดครับ
ทั้งทั้งที่เด็กก็นั่งดูทีวี
เข้าหลังที่ยังไม่ได้ซื้อเปล่า
ไม่ใช่อ่ะนั่งดูทีวีกันสี่ห้าคนทำไมไม่มีหูกันเลยเหรอกดประตูเรียก สามสี่ วันก็หนูก็ต้องมาเปิดประตูเองเหมือนอยู่คนเดียวเวลาทำงานนะบางทีไม่สบายก็นอนคนเดียววันนั้นแบบพระพันปีว่ากะว่าอีกหนึ่งชั่วโมงไม่ตื่นกูจะเรียกปอเต็กตึงละเอามาดู
แม่รักเราด้วย
แม่รักเรา
แม่รักเราด้วยเรียกปอเต็กตึงให้เลย เอามาน้องจิ๊บค่ะน้องจิ๊บตอบว่าราศีธนูค่ะเป็นน้องออมทำไม
ช่วงเนี้ยออมงานยุ่งมาก ออมทำงานทุกวันจนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลย อย่าว่าแต่เจอเพื่อนเลย คือจิ๊บเองกับออมเนี่ยก็อยู่แก๊งใกล้เคียงกันอยู่แล้ว ก็คือเจอกันบ่อย แต่เดี๋ยวนี้หายหัวผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสักพักออมก็จะเริ่มแล้วล่ะ
จะไม่มีคนรักออมแล้วนะจะไม่มีคนรักออมแล้วนะเอาตอบว่าราศี ราศี
สิงห์ค่ะ
ตอนแรกตอบเป็นใคร
ตอนแรกตอบเป็นอิมาชิตะ
แล้วต่อมา
แต่หนูคิดว่าแต่หนูคิดว่าอิมอิมเนี่ยเขาคงไม่มีใครเป็นหมาหัวเน่าเขาแล้ว
เพราะว่า
เขาเป็นอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่เข้าวงการ ทุกคนทุกคนคนชินนะคะก็เลยไม่เอาเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นคนนี้ดีกว่า เพราะอย่างน้อยเขาเป็นหมาหัวเน่าเขาได้มาหาเราได้
เพราะเราไม่เคยคิดว่าเขา
เป็นหมาหัวเน่า
อาจารย์ลิงครบแล้วฟันดึง
ราศีที่ในช่วงนี้จะเป็นหมาหัวเน่าคือราศี มีคนถูกครับ ราศี ราศี